แล้วก็ตอนนี้สายันเสียงร้อยมีทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับก็จำหน่ายจะตัดกันภายในนี้ไม่เกินสิบวันนี้ครับกำลังจะหาหาคนตัดอยู่นะ ก็ภายภายในสิบวันนี้ อาจจะก่อน หรือในช่วงห้าวันถึงสิบวันนี้ ต้องหาคนขึ้นตัดก่อนเพราะเป็นทุเรียนที่ อายุเกือบสี่สิบปีเลยนะครับบางตอนนี้ต่ำสุดก็สามสิบหกปีนะครับนอกนั้นก็สี่สิบปีตอนสูงเป็นแค่สี่ตอนนะครับ แล้วก็เป็นไม่มากเป็นเป็นรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกก็มันติดอยู่หกสิบโลแต่สายันจากค่ายแฟนรายการขายทางออนไลน์นี้สี่สิบโลนะครับก็ตอนนี้แฟนรายการ จองมาแล้วนะครับว่าซื้อในซองโลกเรียกว่าโลกนึงนะครับขายได้แล้วสามโล <laughs> ยังมีคิวนะครับสำหรับราคานะครับเราจะบอกกันวันนู้นนะครับท่านจองมาก่อนนะครับเอาไม่เอาผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าเวลาผมโทรโทรบอกว่า จะตัดทุเรียนแล้วพรุ่งนี้ หรือว่าตัดลงมาแล้วพี่จะเอาไหมครับแหมโทรไปยืนยันการันตีที่ไม่ใช่ว่าโทรมาแล้ว เอ่อต้องเอานะครับบางที่ ท่านอาจจะได้ตรงอื่นกันเลยเพราะนั้นเวลาสายันรับสายันจะรับเป็นนะครับใคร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 รับเป็นออเดอร์นะครับรับโทรมาจองไว้ก่อนนะหนึ่งคนสายันก็จดเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับจดไปเสียหกสิบคนดูนะเอ่อแล้วแต่ว่าเวลาโทรนั้น นะถ้าหนึ่งถึงที่สี่สิบเอาก่อนก็ ที่สี่สิบเอ็ดก็เม็ดสิบ <laughs> เพราะนั้นแคบโทรมาก่อนนะครับแคบโทรมาก่อน อ่าก็มีหลายขนาดนะครับต่ำสุดก็คงอยู่ประมาณ สองโลครึ่งสามโลแต่ส่วนใหญ่ก็สามโลถึงห้าโลนะครับหรือห้าโลนิดๆเพราะว่ามันเป็นทุเรียน รุ่นแรกนะครับที่ที่มันมันเป็นในชุดแรกหน่อยแต่ว่ามันลูกใหญ่ นะ อ่าก็ลองโทรมาเลยนะครับจองกัน นะอ่าท่านที่จองมาลำดับที่หนึ่งถึงสี่สิบมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ระดับที่สี่สิบเอ็ดก็ถือว่าสำรองแต่ท่านก็ทยอยโทรตามนะครับนะถ้ากว่า ลำดับเล็กๆนี้เปลี่ยนใจเพราะนั้นท่านเปลี่ยนใจได้ตลอดเวลานะครับสายันไม่ไม่มัดมือชกใครนะครับอยากให้ทานแล่ว่า ทุเรียนของดีเจสายันนี่ร้อยไม้ <laughs> ศูนย์แปดหนึ่งสองเจ็ดห้าสองแปดสองสามนะครับ